ต่อไปครับ
เมนู
ตำส้มตำครับผม
ตำส้มไทยเมืองเลย
ตำส้มไทยเมืองเลยจ้า
ใส่พริก
ใส่พริกจ้า
ใส่น้อยเผ็ดน้อย
ป้าเป็นตาฮูฮาฮูฮาดีแต่ว่าสูยุ่มบักใหญ่แล้วพุ่นนะสูใส่คักใส่แน่
ใส่พริกเข้าไป
โอ้ยเป็นตาเผ็ดจริง
ใส่น้ำตาล
เบิ่งดูว่าเบิ่งบักพริกเด้อพ่อพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ยปวดโผบักหมูบักแตง ผู้สาวไทเลยนี่มักเผ็ดเนาะ
บ้านเราเรียกบักอะไร
บักเลน บักเขือเลน
อู้ เราบ่มีมะกอก
บักเขือเลน บักเขือเขีย บักเขือเทศ อันเดียวกัน
อ๋อ มะกอก
เอ้า ตะกี้เห็นอยู่กับบักกอกนะ
อันนี้ขาดมะกอก
เออติ มะนาวค่ะ นี่บ่บักกอกนะ
มีแต่บักเงก
นี่บักกอกนะ ไปใส่แจ่วกุ้งติ บักกอกจ้ะ
มะกอกนะคะ นี่คือ
มะกอกค่ะ
ตัวเด็ด
โอ้ย ระวังนิ้วมือเนี่ยเด้อ
ใส่อร่อย
ตำบักฮุ่งพระสีแดงจึ่งครึ่งนี่
ไม่เอานิ้วนะคะ
ไม่เอานิ้วนะครับผม
กลายเป็นตำเล็บมือนาง
เออ
ไม่เอาหลับดิบนะ
ก็ตัวนี้
เออ ปลาร้า
อันนี้ก็ไฮไลท์
ปลาแดกครับ ปลาแดกจ้ะ ปลาแดก โอ้ อยู่ในถ้วยก็มี
ถ้วยก็มีอันนี้นะคะ
ใส่ไปหนึ่งซอง ซองบวงจ้ะ
ตามด้วยน้ำปลานิดนึง
เออ
น้ำหอมกลิ่นน้ำปลา
เลย
ยังแม่ ชูรสด้วยเกียนะ
อันนี้อะไรคะ
น้ำตาล อันนี้ชูรสค่ะ ชูรสค่ะ
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
เต็มที่เลย
แล้วก็น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลแท้ตินะ มาเม็ดใหญ่แท้ บ่แม่นเกลือติ
เกลืออยู่พี่ เกลืออยู่พี่
เออ มาคือกันตายนะ
บ่เฮีย เออ
เกิดความสงสัยเกลือหรือน้ำตาล ซิม
ซิมเลย
น้ำตาล
น้ำตาล
มันเม็ดใหญ่เป็นตาตื่นเนาะ
เหมือนเกลือนะ
เหมือนเกลือ เห็นบ่ เราก็ยังว่าเหมือนเกลือนะ ว่าซั่นว่า
ตายเลย
ฝีมือการตำส้มตำของผู้สาวไทเลยครับผม
ผู้สาวไทด่าน
ด่านซ้ายติ ตำแบบยั่วๆ เนี่ย ตำแบบยั่วๆ เนี่ย
โอ้โห ทำเบาๆ นะ
เสร็จแล้ว
ชิมใช่ไหมคะ
ชิมค่ะ
ชิมดูสิ ชิม
ชิมต้องใช้มือเด้อ อ้าว มันคือซีด มันสีซีดจืด
เมน
ลองชิมดูก่อน เผื่อรสชาติมันจะดีก็ได้
ขอปลาร้านี่น่ะ
เมน
เออ เห็นไหม
ปลาร้า
ตั้งแกล้งเป็นฟูดีกว่าไหม
ได้ เข้าทีมมากเลย
ใครถัดมามะละกอ
แซ่บบ่จ้า ขาดยังจ้า
ขาดความอร่อย
ขาด โอ้ย ทำไมมันละทำร้ายจิตใจคนตำจังเลย ขาดความอร่อยแบบนั้น
เซฟแล้วเลย บ้าเรา
เปรี้ยว มันเป็นเปรี้ยว
<laughs>
เราใส่ตั้งหลายแล้วบ่นัวอันใด
เอาละ ถ้าพูดว่าแซ่บก็แซ่บ
ตำอีก ตำอีกก็ได้
นัวบ่ นัวบ่
มะนาวใส่นิด
มะนาวใส่นิดหน่อย
เปรี้ยวแล้ว
อ่ะค่ะ
นั่น
เปรี้ยวมะกอกแล้ว
อร่อยแล้วค่ะ
แล้วตำอีกก็ได้หลายคน
ตำอันใหม่
อร่อยแล้ว
เอาน้องตำเลย
ใส่จานได้เลย
อร่อยแล้วค่ะ
เอา
น้องแล้วนะ
มาเนี่ย
เชฟจากออสเตรเลีย
พี่กี้ใส่กี่เม็ดอะ
เชฟคนแรกผ่านไป เชฟคนแรกนี่น้องอะไรนะคะ
น้องแหม่ม
ค่ะ
น้องแหม่มเป็นผู้สาวไทยด่านจ้ะ
ไทยด่าน
จ้ะ ผู้อื่นมา
ด่าน ด่านไหน
คนซิม คนซิมบอกว่าขาดความอร่อย แต่ละว่าแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ว่าซั่น
คนตำบอกว่าแซ่บก็
จ้ะ
ก็แซ่บ
แซ่บจ้ะ